สวัสดีครับนะครับ ช่างโจบ้านสวนนภัสวรรณนะ วันนี้ผมจะมา แนะนำนะวิธีนะ สายชาร์จโทรศัพท์หักบ่อยนะครับ ด้วยฝาขวดน้ำนะครับฝาขวดน้ำรีไซเคิล ที่เราดื่มหมดแล้วนะครับไม่ได้ใช้ ก็สามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้นะ อุปกรณ์ก็จะมีฝาขวดน้ำนะครับ ฝาขวดน้ำแล้วก็ กาวแท่งนะครับกาวแท่ง แล้วก็ คัตเตอร์นะครับ แล้วก็จะมี ปืนกาวปืนยิงกาวแท่งด้วยนะครับ เราไม่มีก็ใช้เป็นไฟแช็กนะครับไฟแช็กลน ให้ กาวแท่งนิ่มนะครับให้กาวแท่งนิ่มก็สามารถใช้ได้นะครับ อันนี้ก็จะมาเริ่มกันเลยนะก็มีมีดคัตเตอร์ ก่อนอื่นเราก็แหวกตามที่เราต้องการก่อนนะ วัดระยะ นะครับเราจะเอาใส่ตรงนี้นะโดยประมาณ แล้วก็ให้ติดขอบตรงนี้นะครับ แล้วก็ ทำแหวกออกก่อนนะครับ ให้ได้ระยะนะ ก็จะประมาณนี้เนี่ย ระยะนี้แล้วก็ สายเอาสายเข้าร่องนี้ก่อน ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะ เพราะคัตเตอร์คมนะ หรือว่า เราจะใช้เป็นกรรไกรก็ได้แต่ว่ากรรไกรอาจจะ ไม่สวยนะ นี่นะ ก็ได้ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ แล้วก็ใช้ปืนกาวนะครับ อันนี้ดูแล้วน่าจะสูงไป เฉือนออกอีกนะ เฉือนด้านล่างออกอีก ก็ประมาณนี้นะ จะใช้ได้ แล้วก็เป็นที่จับได้ด้วยนะ อันนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยเนาะ ประมาณนี้ ยิงปืนกาวใส่ในนี้นะ ยิงกาว ใส่ให้เต็มนะ แต่ถ้าเป็นไฟแช็กก็อาจจะ ช้าหน่อยนะครับ ใส่ให้เต็ม นี่ก็จะเป็นที่จับไปด้วยเลยนะ อันนี้ผมใช้แท่งสั้นนะครับ แท่งสั้นน่าจะสองแท่ง สองแท่งพอดี แท่งยาวก็น่าจะแท่งหนึ่ง นี่ก็กดไว้นะครับ กดไว้ ใส่ให้เต็มฝาขวดน้ำ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะไหลลงไปเองนะ จะไหลลงไปเองแล้วก็ปล่อยให้เย็น กดนะ กดลงไป ก็จะได้หน้าตา ประมาณนี้นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ จะมีที่จับด้วยนะครับ มาทดลองเสียบดูนะครับ ที่จับดึงออกด้วยนะครับ หรือว่าจะสามารถ ตกแต่งให้สวยงามได้นะครับ นี่นะครับ สองด้านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับนะครับ สวัสดีครับ